นิทานชาดกเรื่อง ขันไม่รู้เวลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ สำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์ ผู้มีลูกศิษย์มากถึง500 คน ศิษย์เหล่านี้ได้อาศัยเสียงขันของไก่ตัวหนึ่ง ที่เลี้ยงไว้ในสำนักมาช้านาน เป็นดั่งนาฬิกาปลุกให้ลุกขึ้นมาทบทวนและศึกษาตำราเรียนในเวลาเช้ามืดของทุกๆวัน ต่อมาไก่ตัวนี้ได้ตายลง พวกลูกศิษย์จึงพยายามเสาะหาไก่ตัวใหม่ มาทำหน้าที่ขันบอกเวลาแทน จนกระทั่งได้ไก่ป่ามาตัวหนึ่ง จึงเอามาเลี้ยงไว้ แต่ทว่าไก่ตัวนี้กลับไม่รู้จักเวลาที่ควรขันเหมือนไก่ตัวเดิม เนื่องจากมันเป็นไก่ป่า จึงไม่เคยได้รับการสั่งสอนว่าควรขันเวลาใด ดังนั้นมันจึงขันตามความพอใจของมัน บางครั้งไก่ตัวนี้ขันในเวลาที่ดึกเกินไป พวกลูกศิษย์ในสำนักก็ตื่นมาอ่านตำรากันในเวลานั้น เมื่อนอนไม่หลับไม่เพียงพอ ก็พากันไปนั่งหลับในชั้นเรียนของอาจารย์ บางครั้งไก่ตัวนี้ก็ขันในเวลาที่ช้าเกินไป ทำให้พวกลูกศิษย์ตื่นมาอ่านตำรากันไม่ทัน เป็นเช่นนี้อยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนเหล่าลูกศิษย์หมดความอดทน และเห็นว่าหากยังเลี้ยงไก่ตัวนี้ไว้ พวกตนก็คงไม่อาจเล่าเรียนวิชาได้สำเร็จเป็นแน่ คิดได้ดังนั้นจึงช่วยกันจับไก่ที่ขันไม่รู้เวลาตัวนี้ไปฆ่า แล้วเอาไปแกงกินเสีย จากนั้นจึงนำความไปแจ้งแก่อาจารย์ เมื่อผู้เป็นอาจารย์ได้ฟังก็กล่าวว่า ไก่ตัวนี้มิได้เติบโตมากับพ่อแม่ มิได้มีอาจารย์คอยอบรมสั่งสอน จึงไม่รู้เวลาที่ควรขันหรือไม่ควรขัน ทำให้มีภัยมาสู่ตัวดังนี้แล การนั้น ผู้เป็นอาจารย์คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อคิดจากชาดก ผู้ไม่รู้กาลเทศะ มักนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวในที่สุด